จุงกระแมวบองประโอนครูในแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะฮะวันนี้ก็แมวล่าจบลงไปแล้วรอเข้ากลุ่มปิดนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมฮะลงจาก ในช่วงของแมวล่านะครับก็แต่งตัว ใส่สูทครับผมฮะสูทสิบห้า สิบห้านั่นมันปุ๋ย <laughs> นะครับผมพี่น้องอ้าวตบเองแล้วนะอุ้ยสุดยอดว่ะโอ้เนี่ยเบาเอกครับผมเบาเอกชอบชอบมุกผมนะครับผมสุดยอดอีหลีนะครับน้องพี่น้องนะฮะ วันนี้นะครับผมว่ามีอะไรมา อาบอกพี่น้องนะครับผมมาซึ่งพี่น้องนะครับผมมาถามกันเข้ามาหลายแห่งครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับผมวันนี้ไม่คิดว่านะครับผมว่าจะมาหาไม่คิดว่าแบบจะมาหาแบบโอ้โหนะครับผมมาได้แล้วก็ ทำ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 
สวัสดีค่ะ จุงกลาแมวบองประอุ่น
สวัสดี โอ้นั่นแน่โอ้เป็นด้วยเป็นด้วยอ่ะหยับเข้ามานั่งใกล้ๆหน่อย
มา
เออต้องนั่งใกล้ๆสิ
ขยับเข้ามาได้ไหม
นั่น <laughs> โอ้ยมันเข้ามากกับไดหัวโหลดครับพี่น้องนะครับผมสำหรับตอนนี้ ทำไมหัวเราะ หัวเราะแรงจังหัวเราะเบาๆแบบ <laughs> อะไรประมาณนี้แค่ยิ้มหัวเราะปกติก็พอนะครับ ไปยังไดมายังยัง <laughs>
อันขี่ผ่านมาเลยเลยอะ
เอาขี่ผ่านโอ้ไปแล้วไง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ขี่ผ่านมาเลยแวะมันโบแมนแล้วนะครับพี่น้องเพิ่นถามหาหลาย
นั่นวะ
ไปไหนมาไปอยู่ไหนมาอะไรยังไงทำไมไม่เห็นมาเที่ยวเล่นที่โดมหรือว่าไม่เห็น ไปเที่ยวไปหาอะไรประมาณนี้พี่น้องถามมาหลายนะครับ
ไอ้ทีมงานทีมงานพนัก เอฟ ซี ยิงกระทามหาเขาเลี้ยงสั่งหลายคือกัน
อ๋อ
แต่ว่าช่วงนี้แล้วค่ะกะท่านท่านได้บอกไอ้ เอฟ ซี อยู่เนาะค่ะว่าช่วงนี้น้องยิงกับได้ ไอ้ปิดร้านเนาะค่ะบ่ได้ขายชาไข่มุกแล้วก็เลยบ่ค่อยมีเวลามาโดมเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ว่างค่ะก็เลยได้เข้ามา <laughs> มาเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็เขาเขาเขา
โอ้ เขา ไอเขานี่คือเหมือนไม่ใช่ผมคนเดียวครับพี่น้อง <laughs> เหมือนหลายคน
หยอกหยอกหยอกมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะคิดฮอดครูเอกครูปอคิดฮอดทีมงาน
อืมมีใครคิดถึงอีกไหมมีอีกนะลองนึกดีๆมีคิดถึงดิ
ก็ คิดฮอดกับฟองอะล่ะ
โอ้
ที่เนาะมารอบนี้แบบไม่เจอสองอาทิตย์เหมือนผอมมากสองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ไหม
อืมเกือบสามอาทิตย์เลย
ประมาณนั้นพร้อมเหรอ
อืม
พี่พร้อมแล้วเนี่ย
ผอมลงอยู่จุงพุง
คือแบบก็แบบอะไรเหมือนแบบว่าไม่ไม่ได้เจอหน้านานแล้วคือแบบอาจจะ
กินเขาบ่ลงกินเขาบ่แซ่บ
โอ้ยกินแซ่บดีขนาด
อ๋อเจ้า อันไปก็เด้อ
โอ้ยใจเย็น ก็บ่ได้เจอโดนเนาะบ่ได้เจอโดนก็เหมือนแบบว่าคือแบบเออก็คิดถึงอะไรวันนี้คิดถึงแล้วคือแบบว่าบ่ได้ถ่ายคลิปน้องกันโดนนะครับเพราะว่าพอดีน้องบอกว่าหันว่าคือน้องเปลี่ยนงานใหม่นะครับผมฮะในช่วงของยุควิกฤตแบบนี้คือ
นานมาก แมนค่ะยูวิกิแบบโอ้
คือคืออยู่อยู่กับบ้านบ่ได้ต้องเฮ็ดงานแล้วครับบอกพี่น้องได้ไหมว่าไปทำงานอะไรหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไปเป็นสาวออฟฟิศเนาะค่ะอยู่ในเมืองขอนแก่นเนาะค่ะพี่น้อง
อืม อ๋อ สาวออฟฟิศเหมือนปลาที่ฟิตอะไรประมาณนี้
แบบ ใช่ในตู้เย็น
อ๋อปลาฟิตอ๋อฟิตฟิต
หนูก็ฟิต
<laughs> อะไรโอ้ย
หยอกหยอกค่ะอะไรที่เนี่ยไม่มันหุ่นฟิตตัวเดิมไงผอมลงใช่
อ๋อ firm firm ใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นห้าสิบสี่ตอนนี้ห้าสิบแล้ว
ออฟฟิศ firm โอ
ก็แบบผอมทำงานนะคะแบบผอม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 ดูค่ะตะกี้ตะกี้หาสิบสี่ค่ะแบบมีพุงแล้วก็โกขาปานต้นกล้วยค่ะผู้ใดเห็นก็แบบบ้าด่าขึ้น้ใหญ่ค่ะขาขึ้นใหญ่แค่สินะ
้พี่น้องครับ <laughs> นี่ โอ โอ้นะครับค่าของเจ้าปานเง่าตนตา
ตอนนี้ค่ะ
<laughs> บ่แม่นอันนั้นมันเพลง
อย่ามองมาทางนี้ได้ไหม
<laughs> ไม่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 หยอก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 
ไอไอที่ โกขาเหมือนต้นตาลอย่ามองมาทางนี้นะ
อ่ะฮะ
ตอนนี้เป็นไม้จิ้มฟันแล้ว
อุ้ยทำไมทำไมต้องหัน ทำไมต้องมองมองซ้ายมองขวาด้วยเป็นไรหรือเปล่าเนี่ยเหมือนเหมือนมีอะไรแบบว่าระแวงอะไรปะเนี่ย
มอง โอ้ไหนแล้วแม่
เหมือนเหมือนระแวงคือแบบว่าระแวงแบบว่าเออฉันจะต้องมาเจอเราอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ แล้วไม่ยังอยู่คนโสดอะเนาะ
โอ้ยดีโอ้ยดีใจด้วยเนาะโอ้ยดีใจเด้เนาะ <laughs> ขอเขินได้ปะ
ซื้อมาคืนนะสวยไหมสวยขึ้นไหมหรือว่าดำลงหรืออะไร
อืมสวยสวยมากเลยก็คือสวยสวยแบบอ่ะทำไมมองหน้างั้นก็บอกว่าสวย
สวยไม่ใช่สวย
ก็พูดแบบอันนั้นแน่ภาษาทองแดงเอาภาษาทองแดง
ภาษาภาษา ภาษาท้องแดงสวยสรุปคือสวย
อืม คน <laughs> คนสวย
โอเค
อะไรครับพี่น้องนะครับนานๆเจอกันทีก็จะมีแต่เรื่องแบบนี้เลยครับผมมาขำๆฮาๆนะครับแต่ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะมาหาจริงๆนะไม่คิดว่าจะมาเที่ยวมาหานะครับ
เขามาได้ได้ยิ้มยังหัวตลอด แต่เด็กก็ว่าอุ้ยไปดีป่ะเนาะอุ้ยใจสั่งมา
โอ้ยเขินอีกแล้ว
อุ้ยใจกระเต้น ใจกระเต้นแห้งครับตึกตึกตึกอุ้ยสีหัวดมแล้วตึกตึกตึกสีหัวดมแล้ว
อันน่ะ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 
อย่างพ่อมาหอยปุ๊บเห็นเพิ่นอยุดทั้งเวทีเห็นคนเลี้ยงช้างอยู่ทั้งเวทีเห็นทีมงานอยู่ทั้งเวทีก็เลยรวบมาเล่นหลังเวทีกับแดนทีมงานแดนเซอร์แล้วก็อาจารย์นั่นก็
อืม อ๋อ
ไอ้คู่เอกคู่ปอนะคะ
อืมกินข้าวมายังอ่ะ
ยังลดความอ้วนแล้วไม่หิว
โอ้ลดความอ้วนไม่ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมเนี่ย
ยังเลย
โอ
เราลดความอ้วนอยู่
้ ลดความอ้วนไปกินกับเราไหมเราว่าจะไปกินหมูทะอยู่
ไป
<laughs> เอาไหนว่าลดความอ้วน
ไม่
โอ
ไอ้
ยเนาะ
ข้าวไม่หิวหิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าว
นี่หิวอะไรอ่ะยอดข้าวเหรอ
หมูกระทะแม่มันบ่แม่นเข่าอ่ะเนี่ยแต่หมูกระทะกิน
เนาะ อ๋อกิน
ใช่เขาเนี่ยบ่กิน
อ๋ออุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
หิว ก็หิวหิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าว
<laughs> พี่น้องไงพี่น้องนะครับนี่แหละครับผม <laughs> น้องหญิงก็ยังเป็น
หญิงก็คือหญิงเหมือนเดิมค่ะอาจจะไม่ใช่หญิงชาไข่มุกแต่ว่าชื่อ
เป็นเป็นเหมือนเดิมหญิงก็คือหญิงคนเดิม
YouTube ก็ น้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official เหมือนเดิม
ครับผมฮะตอนนี้คือ
ติดตามค่ะ ติดตามนี่ด้วยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าคือ
แม่ค่ะวันนี้ลงแล้วค่ะ พี่น้องค่ะไปกดเบิ้งได้ด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ
อ๋อ ใช่ไหมอ๋อที่มานี่คือเพราะว่าเออ
คิดถึงแล้วก็อยากทำคลิปด้วยแล้ว
โอ้ย <laughs> โอ้ย
เช็ดหัวเลย
พี่น้องป้องไปเอ้ยพี่น้องป้องไปนะครับ ผมว่ามันจะหามาหาผมอย่างว่าคิดฮอดอย่างเดียวอ๋ออยากมีโมเมนต์
เออ
<laughs> โอ้ยโอ้ยเศร้าเขินเหรอ <laughs> เนี่ยเริ่มจะแสดงแล้วนะครับผมฮะสำหรับตอนนี้นะครับ พี่น้องทุกคนนะครับใครที่ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วฝ้าวเด
ป้าซื้อมาจนตัว
้ ใครบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วก็รีบๆนะครับ พี่น้องนะครับผมฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฮะจบจากไลน์นี้นะครับ อาจจะเป็นการเปิดวงนะครับผมฮะเปิดฤดูกาลนะครับผมฮะ
เปิดฤดูกาลนะคะวันที่ยี่สิบห้า ธันวาคม
เอาทำไมรู้อ่ะ
เอ้าก็ติดตามอยู่อ่ะ
โอ้ติดตามด้วยนะครับผม
อยู่ที่ไหนนั้นรอรุ้นกันค่ะ แต่ที่แน่ๆอยู่ในเมืองมหาสารคามค่ะ
นี่นะครับผมบาสบอกคือว่า ไม่นึกว่าจะติดตามขนาดนี้
ก็ติดตาม
ติดตาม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 เรา
ตามตลอด ติดตามไม่ติดตามบอสตลอด
<laughs> อิ๊ว
ก็ ก็เราติดตามตลอดจริงๆ
อ๋อนะครับผมฮะก็จะได้เห็นนะครับ พี่น้องพี่น้องก็จะได้เห็นนะครับ ผมมาว่าบอร์ดเป็นโพสนะครับผมฮะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เราจะได้เปิดวงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการอ่าเดินสายแสดงหรือเปล่านั้นยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าเปิดวงน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมฮะตามโพสนะครับผมมื้อนี้เอามาฮอดแล้วฝากพี่น้องแน่ว่าอ่าเป็นยังไงบ้างไปไหนมาเออเพิ่งมาเออแบบว่าคนไม่เคยไม่ได้เจอนานแล้วไม่ได้ลงคลิปด้วยกันนานอะไรประมาณนี้ไปไหนมาไหน
ค่ะก็ ก็คือจังหวะแล้วนะคะพี่น้องยุคนี้เศรษฐกิจจังซี่ อย่าเห็นหนังสิว่ามันแบบบ่ออก ไหนว่าเป็น
เอาพูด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  ว่า โอ้ดนตรีกำลังเล่นมันเลยครับพี่น้องกลุ่มปิดตอนนี้นะครับผม
แม่นค่ะพี่น้อง ก็คือจังบอกแล้วค่ะพี่น้องก็คือได้บ่ได้ขายชาไข่มุกแล้วค่ะ
อ่า
ก็เลยไปเป็นสาวอ่าเอิ้นว่าสาวออฟฟิศเอา
สาวออฟฟิศ
แม่นค่ะจัดเอกสารนู่นนี่นั่นเนาะค่ะพี่น้อง กับบ่ได้ขายชาไข่มุกแล้วเห็นพี่น้องถามหากันหลายน้องหญิงก็บ่เฮ็ดคลิปแน่น้องหญิงหาเบิ่งคลิปอยู่น้องหญิงคือบ่ไปแมวล่าแน่เนาะค่ะก็อยากมาอยู่ค่ะพี่น้องก็เฮ็ดงานเนาะค่ะก็เว้าหยังหลายบ่ได้ อยู่จังซี่เนาะค่ะอย่ามุดเอาหัวมุดลงดินแค่ เราจะทำหน้าแบบนี้ไม่ได้
ทำไมเหรอ
ตอนนี้ได้ตอนนี้ได้แค่ว่าว่าสู้ๆตัวเอง
สู้
สู้ๆ
บอกตัวเองสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นอยู่คือเก่าครับผมนะครับแล้วก็คือน้องอาจจะไม่ค่อยว่างคือน้องอาจจะมีหลักแล้วก็เรียกว่านะครับผมภาระที่ยิ่งใหญ่มากกว่าในการขายนะครับก็เลยคือว่าต้องหารายได้ที่มัน
แม่น แม่นแม่น
อ่าเพิ่มขึ้นไปนะครับผม
แล้วก็ขายของออนไลน์เนาะค่ะขายความสวยความงามขายแบบ
โอ้นะครับผม
ไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มีงานประจำด้วยมีงานเสริมด้วยนะคะ พี่ เนาะผู้ใดอยากให้ไปถ่ายละครบ้าให้ก็สิไปนะคะเพราะว่าว่างงานอยู่ค่ะ
ว้าว
ว่างอยู่ว่างเสาร์อาทิตย์นั่นสิค่ะ
อ๋อว่างเสาร์อาทิตย์นะครับผม
ว่างวันอาทิตย์วันเสาร์
โอ้มื่อนี้เพิ่นไปตกปลามาเพิ่นส่งคลิปมาอวดด้วยพี่น้องว้า นะครับโอ้เพิ่นได้ตัวใหญ่นะครับพี่น้องนะครับโอ้ตัวใหญ่
สำเขียน
อะไรเท่าแขน
บ้า
เอาละปลาแล้ว นะครับพี่น้องนะครับผมมันยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับผมฮะนานๆได้เจอทีผมบ่คิดว่าเพื่อนสีมานะครับแล้วก็ไม่คิดว่าโอ้ย
คิดถึงนะนานๆเลย
ใช่เปล่าอะไรละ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  อันนี้เหมือนแบบเหมือนเหมือนแบบพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยก็คือแบบเขินมาเศร้าเลยไหม
คิดฮอดอ้าย
มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าบ่ได้บ่ได้เจอกันโดนเนาะ
คนไม่ได้เจอกันนาน ตะกี้พอกันสองมือพอเดียวสองมือสามมือพอเดียวจนเบื่อกันสู้มันนี่โอ๊ย
เอาเบื่อแล้วเหรอ
ตะกี้ก็เบื่ออยู่
เอาบ่เดี๋ยวนี้นะ
ว่ายังไรบ่ได้สู้มันนี่โอ้ยโคตรคิดถึงเลย
เอาละครับพี่น้องนะครับผมว่าตอนนี้เราทักทายกันนะครับผมว่าความสนุกสนานนะครับบ่คิดว่าเพิ่นสิมาเซอร์ไพรส์มากเลยครับผมเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับไม่คิดว่าจะมาจริงๆนะครับแล้วก็นะครับบ่คิดว่าจะมาให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณน้องหญิงชาไข่มุกด้วยนะครับผมนะครับอย่าลืมนะครับผมฮะเบิ่งแล้วอย่าลืมมวลติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันครับผมฮะทางช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับผม
แล้วก็ช่องน้องหญิงชาไข่มุกลำเพลิน Official เหมือนเดิมนะคะทุกคน
นี่โอ้นะครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมฮะสวัสดีครับจุงกระออกกุลบ๊ายบายจ้า